Oh, hi. You're finally here. I'm so excited today because I'm going to dress you up for your big day. สวัสดีค่ะ ผักดีใจมากเลยนะที่วันนี้คุณมาได้ เพราะว่าผักจะมาช่วยคุณแต่งตัวไปงานสำคัญค่ะ Okay, let's start with your shirt. I've got a few texture. Let's hear them first. ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เสื้อก่อนเลย ผักอะมีผ้าหลายแบบมาให้คุณเลือกวันนี้เลยค่ะ เอาที่คุณชอบนะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูก่อน Uh, first one is cotton ค่ะ อันแรกก็จะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ นี่ก็มีปกแบบนี้ Do you like it? นี่คือเสื้อตัวแรกนะ And next one is denim. และอันถัดไปก็คือเป็นผ้ายีนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อยีนนั่นเองนะคะ แขนยาว And the last one is um, linen. แล้วก็สุดท้ายจะเป็นผ้าลินินค่ะ ก็จะออกแนวเบาสบาย แล้วก็ใส่สบายค่อนข้างที่จะโปร่งนะคะ ถ่ายเทอากาศได้ดีค่ะ It's so flowy and very easy to wear, very casual style.
Well, today's weather is very nice, so I think you should go with a cotton one. วันนี้อากาศค่อนข้างดี ผักก็เลยคิดว่าคุณใส่ผ้าคอตตอนดีกว่านะ Let me help you wear it. เดี๋ยวผักจะสวมให้คุณเลยแล้วกันนะคะ โอเค ใส่แขนมาเลยค่ะ ข้างซ้าย แล้วก็ข้างขวา อึ๊บ ติดกระดุมให้นะคะ Let me button up for you. กระดุม I love your style. You look amazing already. ผักชอบรสนิยมคุณมากเลยค่ะ ขนาดแค่ใส่เสื้อคุณยังดูดีขนาดนี้เลยอะ Okay, now let's move on to the pants or skirt. ทีนี้ท่อนล่างจะเอาเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงดีคะ อ่า นี่อันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนขายาวนะคะ Look uh, very convenient and adventurous vibe. <laughs> And this one is skirt. Look sweet and adorable. So, what's your mood today? Uh, pants? Sure. Okay, so you choose to wear pants. So here's the pants. ก็ตกลงคุณเลือกใส่กางเกงเนาะเพราะว่ามันดูคล่องตัวดีแล้วก็ เออเป็นสายลุยแน่ๆเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวใส่เป็นกางเกงแล้วกันนะ อันนี้ผักต้องรบกวนให้คุณใส่เองนะคะ <laughs> ใส่ได้เลย ไม่ต้องเขินหรอกนะ <laughs> ผักช่วยจัดให้นะอึ๊บ ได้ไหม Oh my god, dang, you're glowing. คุณดูดีมากเลยอะดูแบบ glow ออกมาเป็นออร่าเลยค่ะ I love your vibes already. <laughs> ผักชอบแบบสไตล์ของคุณแบบเต็มที่เลยอะมันดูดีน่ารักมากเลยค่ะ You know what? Accessories make everything pop. So let's start with the hat. I got this one for you. เพราะว่านอกจากเครื่องแต่งกายแล้วมันก็จะมีพวก accessory เนาะที่จำเป็นต่อลุคของเรา ผักก็เลยแนะนำให้คุณอะใส่หมวกอันนี้ค่ะ Let's try it on. ผักใส่ให้เลยนะคะ ขยับนิดขยับหน่อยนะ Oh my god, you look younger already. ดูเด็กลงแบบทันทีเลยค่ะ พระเจ้าช่วยคือน่ารักมาก Oh my god, I love your look. And next up, glasses. และต่อไปค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแว่นตาค่ะ It's a clear round frame, smart and adorable. Okay, going to wear this for you. ผักใส่ให้เลยนะคะ เอาไหม Wow. Oh my god. Who is this? Are you come from the anime character? เฮ้ยแบบโคตรน่ารักเลยอะเหมือนแบบ character อนิเมะจากในการ์ตูนเลยค่ะ <laughs> มันกลมๆคือมันเข้ากับคุณมากเลยนะ แล้วมันก็เป็นแบบแว่นใส่ด้วยอะใส่แล้วคือดูแบบ smart ขึ้นมาเลยค่ะ <laughs> ชอบไหมคะ ดีแล้วค่ะ Okay, now let's move on to your face. I have a blush for you. Let's add some sparkle on your face. ทีนี้เรามาเติมสีแก้มให้คุณกันนะคะ เพื่อดูมีอะไรนิดหน่อยนะ <laughs> Okay, I'm going to apply the blush on your cheeks. This side and this side.
A bit more. น่ารักมากเลยอะ Smile a little, yeah, just like that, just like that. You have a peachy cheeks. แก้มก็คือเป็นแบบเหมือนลูกส้มเลย น่ารักมากเลยค่ะ ยิ้มให้ผักดูหน่อยสิ <laughs> ดูดีมากเลย Alright, now I think you need some lip balm. Okay, stay still for me. I'm gonna apply lip balm on your lips. Gotta keep those lips kissably soft. ผักก็จะทาลิปบาล์มให้คุณนะแบบแตะแตะแตะเบาๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบริมฝีปากคุณดูแบบชุ่มชื้นเปล่งปลั่งอะจะทำให้ลุค complete มากขึ้นนะคะ Perfect. Alright, before you leave, don't forget the essentials. ก่อนที่จะไปนะคะ ลืมไม่ได้เลยคือกระเป๋า I think this one will go well with your look. ผักคิดว่าสีนี้แหละจะเข้ากับลุคของคุณวันนี้ได้ดีเลยค่ะ Check. And I have this is a pocket mirror so you can check up on the way. ก็มีกระจกนะคะ เพื่อให้คุณสามารถที่จะเช็คสภาพใบหน้าของคุณได้ด้วยนะ ตอนที่ไปงานนะ โอเค ใส่ไปในกระเป๋าเลยนะ And of course the lip balm. I'm going to give the lip balm for you. This one is from Hermes. Very expensive, you know. แล้วก็ลิปบาล์มอันนี้ผักให้ไปเลยค่ะ เอาไว้สำหรับเติมนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าปากแห้งต้องการความชุ่มชื้นก็ทาได้เลยค่ะ Let me check everything. Your shirt, your pants, your hat, and your glasses, your face, and everything complete. Wow, you look amazing. Thank you so much for letting me take care of you. And if you ever feel tired, come back to me. I always be here waiting for you. I love you. Take care, my dear. ขอบคุณนะคะที่อนุญาตให้ผักดูแลคุณวันนี้ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเหนื่อยท้อแท้หรือว่าต้องการเพื่อนที่คอยดูแลคุณอย่างใกล้ชิดนะ กลับมาหาผักได้เสมอเลยนะคะ ผักจะอยู่รอคุณตรงนี้นะคะ แล้วก็ผักรักคุณนะ อย่าลืมรักตัวเอง แล้วก็เผื่อแผ่ความรักไปยังคนรอบข้างด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ